ประธานอาเซียนเดือด อืม ไทย เออ ยกเลิกปริญญาสันติภาพ เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบ ก็อยากจะบอกว่า ขาเสียไม่ใช่ขาถ้ำ เดือดก็เดือดไปสิ นะ จะจับตาดูอยู่ทั้งสองประเทศ เออ นู่นนี่นั่นมีจานดาวทงดาวเทียม เออ ต้องดูด้วยว่าจานดาวเทียมเก่าหรือเปล่า ที่จับตาดูนะ เออ ไม่ใช่ว่าเก่าแล้วสำรุดไปเข้าข้างเขาล่ะ ไปเข้าข้างกัมพูชาล่ะ นะ ต้องเช็คดูก่อนว่าจานดาวเทียมนะขึ้นสนิมหรือเปล่า เออ เดี๋ยวก็เช็คไปเช็คมาก็มโนว่าไทยอย่างงู้นอย่างงี้เรียกเข้าประชุม โอ้ย ให้แบบสันติภาพกันสองประเทศ ให้แบบว่าเออถูกกันอะไรเงี้ยรักกัน เออ อะไรเงี้ย อืม ก่อนจะบอกแบบนั้นก่อนจะพูดแบบพูดดักไว้ ยังไม่เกิด <laughs> พูดดักไว้เพราะว่ารู้ดี เริ่มรู้นี่สันดานของถ้ำแล้วนะ บอกไว้ก่อนนะ เริ่มดูแล้วว่าเขาเป็นยังไง นิสัยแบบไหน อืม ท่องไว้นะ อาเซียน หมายถึงค้าขายเศรษฐกิจ นะ ขาขาด เป็นเรื่องภายในประเทศ นะ อืม